สวัสดีครับผมบอลจากภัทธิลาไอทีนะครับวันนี้เรามาติดตั้งตัวกล้อง 70mai รุ่น A200 นะครับกล้องตัวนี้เป็นกล้องเซตหน้าหลัง กล้องหน้าให้ความละเอียดแบบ Full HD และกล้องหลังก็ให้ความละเอียดแบบ Full HD เช่นเดียวกัน จุดเด่นของกล้องรุ่นนี้คือราคาจับต้องง่ายนะครับแล้วก็การใช้งานสะดวกสบายผ่านแอปพลิเคชันเหมือนพวกรุ่นพี่ๆเลยนะครับวันนี้เรามาติดตัวรถ BYD รุ่น SEALION 7 นะครับหรือ SEALION 7 นั่นเอง คันนี้เป็น BUV หรือเป็นรถไฟฟ้าแบบ 100% ของ BYD ตัวล่าสุดเลยนะครับ เจ้า SEALION 7 คันนี้นะครับเป็นตัวมอเตอร์เดี่ยวนะ แล้วก็สีขาวนะครับถือว่าสวยเลยนะครับสำหรับกลุ่มของรถไฟฟ้ารุ่นใหม่นะครับพื้นที่ข้างในค่อนข้างที่จะกว้างขวาง ตอนนี้ผมทำการ เสียบสายตัวหัวชาร์จ USB นะครับก็คือการจัดสายเบื้องต้นก่อน การติดตั้งนะครับเราจะใช้อุปกรณ์มาตรฐานที่มีมาในกล่องกล้องทั้งหมดไม่ได้ดัดแปลงระบบใดๆของตัวกล้องเลยนะครับคันนี้ไม่ได้ใช้สายบันทึกตอนจอดด้วยสตาร์ทรถกล้องทำงานอัตโนมัติดับเครื่องกล้องก็ปิดอัตโนมัติใช้งานสบายๆไม่ต้องกลัวแบตหมด ระหว่างการทำงานนะครับลูกค้าก็คอยดูการทำงานของเราอยู่เป็นระยะระยะนะครับอันนี้จะตอบคำถามใน YouTube นะครับในคอมเมนต์ที่ว่า ติดแล้วคนที่เขาให้ติดเนี่ยเราได้เรียกเขาออกมาดูหรือเปล่าให้เขาทดสอบหรือเปล่าให้เขาดูหรือเปล่าว่าเขาถูกใจไหมนะครับผมจะบอกว่างานติดตั้งของผมที่ติดตั้งมานะครับของทางร้านที่ติดตั้งมาเนี่ย 99% ลูกค้าเป็นผู้กำหนดตำแหน่งของกล้องนะครับแล้วก็ลูกค้าจะยืนดูการติดตั้งของเราอยู่ห่างๆนะครับเพราะเขารู้ว่าเรามีการถ่ายคลิปวิดีโอด้วยนะครับเขาก็จะไม่อยากเข้ามาอยู่ในตัวกล้องนะครับยกเว้นลูกค้าที่มีความคุ้นเคยกันเป็นลูกค้าเก่าเขาก็จะเข้ามาอยู่ในคลิปด้วยนะครับนั้น มั่นใจได้เลยว่าลูกค้าที่สั่งติดตั้งกล้องต่างๆนะครับเขาถูกใจแน่นอน ตอนนี้เราทำการ เตรียมสายนะครับ แล้วก็เคลียร์พื้นที่ที่จะติดตั้งตัวกล้องหน้าเห็นไหมครับ ลูกค้าก็ยังยืนดูการทำงานของเราอยู่นะครับ ในขั้นแรกของการติดตั้งนะครับ ก็จะทำการตั้งค่าพื้นฐานของตัวกล้องก่อน เมื่อเราตั้งค่าพื้นฐานของตัวกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะทำการเคลียร์พื้นที่เพื่อที่จะเอากล้องติดลงในตำแหน่งที่ลูกค้ากำหนดนะครับ หรือลูกค้าชี้ว่าจะติดกล้องตรงนี้ เราก็ทำการติดแผ่นใสนะครับ แผ่น static เนี่ยมันจะทำหน้าที่รองไม่ให้ 3M ติดไปกับเนื้อฟิล์มโดยตรงนะครับ ดังนั้นใครที่บอกว่ากลัวฟิล์มเป็นรอยอันนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ ตัวแผ่นนี้จะคอยรองรับ 3M จากตัวกล้องก่อนนะครับ ส่วนผู้ที่บอกว่าอยากจะให้กล้องติดไปที่กระจกเลยโดยตรง เพราะว่ากลัวกล้องมันหล่นลงมาก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ มันมีวิธีการถอดอยู่ อันนี้ไม่ต้องกลัวว่าเวลาเราแกะออกมาแล้ว 3M จะทำให้กระจกเป็นรอย หลังจากตัวกล้องติดตั้งไปเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการเก็บตัวสายของกล้องนะครับ เก็บสายให้มันเหลือน้อยที่สุด ให้มันเกะกะน้อยที่สุดนะครับสำหรับการใช้งานเนี่ยลูกค้าเขาจะได้ไม่รู้สึกว่ามันมีอุปกรณ์แปลกประหลาดติดอยู่ตรงกระจกด้านหน้ารถ เวลาขับมันก็จะไม่รบกวนสายตา ยกเว้นลูกค้าท่านที่เขาสเปคไว้ว่าเขาต้องการเห็นกล้องทำงานด้วยขณะที่เขาขับรถ ดังนั้นตัวกล้องก็จะมาอยู่ทางฝั่งขวานะครับ หรือฝั่งคนขับ หรือไม่ก็ข้างใต้กล่อง T-box สีดำเนี่ยให้อยู่ข้างใต้นะครับ เพื่อให้คนขับสามารถชำเลืองมองตัวกล้องมองสถานะการทำงาน หรือมองจอของกล้องได้ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการเก็บสายขึ้นด้านบนนะครับ การเก็บสายขึ้นด้านบนก็จะมีตัวเฟลกหรือท่ออ่อนนะครับ เป็นตัวควบคุมสายเพื่อให้สายอยู่บนเพดานด้านบนไม่หล่นลงมา เดี๋ยวมาทดสอบกล้องกันก่อน เดี๋ยวผมกดสตาร์ทรถนะครับ กล้องจะทำงานทันทีที่เราสตาร์ทรถนะครับ แล้วก็เมื่อไหร่ที่กล้องพร้อมสำหรับการบันทึกจะมีไฟสีเขียวติดขึ้นที่บริเวณหัวกล้องด้านซ้ายมือ 70mai A200 นะครับ จะให้ความคมชัดในระดับ Full HD ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับ ถือว่าความคมชัดในระดับนี้ยังเหนือเจ้าอื่นๆอยู่เยอะ และมาประกอบกับระบบ แอปพลิเคชันนะครับ ระบบ Wi-Fi Direct ที่มันตอบสนองไว ตัวกล้องเนี่ยเวลาที่เราดูผ่านแอปพลิเคชัน ดูสดๆผ่านแอปพลิเคชันตั้งค่าต่างๆเนี่ยกล้องแทบจะไม่ delay เลย หรือ delay ให้เราเห็นมากที่สุดก็คือ 1 วิ เท่าที่ผมทดสอบกล้องตัวนี้สอบผ่านในเรื่องของการใช้แอปพลิเคชันเชื่อม Wi-Fi Direct ตรงไปที่ตัวกล้อง เพื่อดาวน์โหลดและตั้งค่าต่างๆ หรือปรับมุมมองเราจะเห็นภาพในแบบเรียลไทม์ที่แทบจะไม่ delay เลย ในการเก็บสายของเจ้า BYD SEALION 7 คันนี้นะครับ ก็จะเก็บสายเข้าตามขอบยางนะครับ สายจะไม่ได้อยู่ในปีกของขอบยาง แต่สายจะเข้าไปอยู่ด้าน ในฝ้าเพดานนะครับ บริเวณตอนใต้ของตัวม่านแอร์แบ็กด้านข้างนะครับ ด้านข้างเราจะเรียกว่าม่านแอร์แบ็กนะครับ ส่วนตัวที่เป็นถุงลมนิรภัยเนี่ย มันจะอยู่ที่ตัวพวงมาลัยกับอยู่ที่คอนโซลด้านหน้านะครับ ด้านข้างมันจะเป็นม่านม้วนดีดลงมาเวลาที่มันมีเหตุฉุกเฉินนะครับ เราก็จะเก็บสายลอดใต้ม่านตัวเนี้ยมาทางตอนหลังนะครับ เมื่อมาถึงด้านหลังแล้วเนี่ย สายก็จะมาลอดผ่านตัวท่อยางร้อยสายไฟของตัวรถ ซึ่งเป็นมาตรฐาน ไม่มีการไปพาดสายทิ้งเอาไว้ แล้วก็ปิดเปิดฝาให้สายมันขาดได้นะครับ เราจะร้อยสายผ่านระบบท่อยางร้อยสายไฟของตัวรถตามมาตรฐานเลย พอดีช่วงนี้เป็นช่วงของฤดูหนาวที่มันไม่ได้หนาวนะครับ แต่ว่าแสงมันจะหมดเร็ว วันนี้เรามาติดตั้งนอกสถานที่นะครับ สถานที่ก็เป็นหมู่บ้านของลูกค้านั่นแหละ แล้วก็การติดตั้งช่วงเย็นนะครับ ช่วงแรกๆก็ยังพอมีแสงนะครับ พอติดตั้งไปติดตั้งไปสภาพแสงก็จะมืดลง ดังนั้นเราก็จะต้องเก็บในจุดที่ต้องใช้แสงก่อนนะครับ ผมก็จะเก็บสายจากด้านหน้าให้เรียบร้อยก่อน แล้วจะเดินระบบทุกอย่างมายังด้านท้ายของตัวรถนะครับ เมื่อเดินมาด้านท้ายของตัวรถแล้ว ก็จะมากำหนดจุดติดตั้งกล้องหลัง ซึ่งกล้องหลังเนี่ยส่วนใหญ่จะติดตรงกลางอยู่แล้ว เมื่อพูดถึงด้านหลังแล้วนะครับ ก็ขอเสริมอีกนิดนึงในส่วนของกระจกด้านหลังนะครับ ที่ผู้ขับขี่มองจากตัวกระจกมองหลังทางด้านหน้านะครับ มองมาตรงท้ายแล้วมองว่ารุ่นนี้กระจกมองหลังมันเล็กมันมองยากนะครับ อันนี้เป็นสไตล์ของรถที่เป็นท้ายลาด กระจกมองหลังเนี่ยมันก็จะมองได้มุมมองที่แคบลงนะครับ แต่ว่า ผมว่ามันเก็บมุมมองได้เหมือนเดิม แต่เราต้องทำความคุ้นเคยกับ ลักษณะทางกายภาพของรถรุ่นนั้นๆซะก่อนนะครับ คราวนี้ติดตัวกล้องหลังนะครับ ไว้ตรงกลางนะครับ ผมจะไม่ติดแผ่นใสอยู่ตรงกลางรถพอดีนะครับ ผมจะพยายามติดเยื้องไปด้านใดด้านหนึ่ง เพื่อให้ตัวแผ่นใสหรือแผ่น static เนี่ยมันมีแรงดึงในการจับตัวกล้องหลังนะครับ ลูกค้าจะถามว่าทำไมถึงติดไม่ตรง mark ที่เขาให้มา mark ที่เขาให้มาเนี่ยมันอยู่ตรงริม ดังนั้นผมจะติดตรงกลางแผ่นำหรับตัวแผ่น static นะครับ แล้วก็ตัวกล้องหลังก็จะมีการร้อย flex เส้นเล็กนะครับ เพื่อกันตัวฝาพลาสติกเนี่ยมันหนีบสายแล้วทำให้สายมีปัญหาในภายหลังนะครับสำหรับรถที่ใส่ flex ได้นะครับ รถบางคันมันใส่ flex ไม่ได้ ก็ต้องใช้สายกล้องลอดออกมาตามปกตินะครับ และนี่คือตัวกล้องหลังทรงแคปซูลของ 70mai A200 นะครับ จะติดกล้องยุคนี้แล้วนะครับ ปัญหาเกิดได้ทั้ง 2 ด้าน ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ใครมาชนหลังเราคนนั้นผิดก็ตาม แต่เราก็ยังอยากเห็นเหตุการณ์ เรายังอยากดู เหตุการณ์ที่เราเกิดขึ้นท้ายรถเนี่ย เหตุการณ์มันมาอย่างไร กล้องหลังตัวนี้จะเป็นตัวให้คำตอบเราได้ดีที่สุดนะครับ วันนี้ติดตั้งตัว BYD SEALION 7 เสร็จแล้วนะครับ ก็ลูกค้าท่านใดที่สนใจงานติดตั้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนอกสถานที่ หรือจะเป็นที่หน้าร้านของเราเองนะครับ ก็ตัดสินใจแล้วนัดหมายกันมาได้นะครับ เช็ครุ่นกล้อง เช็คราคาที่ต้องการ หรือว่า F กล้องมาจากออนไลน์แล้วอยากจะจ้างติดก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ทักไลน์มาในรายละเอียดอยู่ท้ายคลิปแล้วนะครับ มีทั้งไลน์ทั้งเบอร์โทร แล้วเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ